ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎ และชาวราศีพิจิกนะคะ โดยชาวนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับของชาวธาตุน้ำ Main Energy ที่ออกมาใน episode นี้นะคะ เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ซึ่งมีความรู้สึกว่า คือมันพอขึ้นเป็น Wheel of Fortune แล้วเนี่ย มันสามารถแปลได้ทั้งสองอย่างนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ย เริ่มทำงานจากสิ่งที่ไม่ดีอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ดีได้ และจากสิ่งที่ไม่ดีจะกลายเป็นสิ่งที่ดีได้เช่นกัน หรืออาจจะหมายถึงวงจรใดวงจรหนึ่งกำลังจะเกิดขึ้น หรือจบลงนะคะ สามารถแปลได้หมดเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเรามาดูในไพ่ที่เป็นส่วนของ details กันแล้วเนี่ยนะคะ จะซึ่งมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เคยจบไปแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะวนกลับมา เนื่องจากว่าในที่นี้นะคะ คุณได้ energy เป็นไพ่ Tower นะคะ Eight of Eight of Wands นะคะ Six of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Page of Swords นะคะ คืออาจจะมีการติดต่อมานะคะ อย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นคนเก่าๆนะคะ ไพ่ energy ชัดมาก คนเก่าๆจู่ๆก็กลับมาทักทายกลับมา พูดคุยกลับมา แล้วอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคะ ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันมานานแล้ว หรืออาจจะหมายถึงคุณน่ะไม่คิดว่าคนคนนี้เขาจะวนกลับมาอีก อืม เป็นคนที่คุณไม่คิดเลยว่าเขาจะติดต่อกลับมา อาจจะด้วยในอดีตที่ผ่านมาจบกันไม่ดี หรือว่าเลิกกันไม่ดี หรืออะไรไม่ดีก็แล้วแต่ แต่ว่าคุณไม่คิดเลยว่าคนคนนี้จู่ๆเนี่ยเขาจะวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง ทีนี้การกลับมาของเขาเนี่ยก็ทำให้คุณค่อนข้างที่จะแปลกใจก็ช็อกนะคะ หรือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควร แต่ก็ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองค่อนข้างตั้งรับกับสถานการณ์นี้แบบ เหมือนค่อนข้างที่จะมีกำแพงนะคะ กับเขาพอสมควร ความรู้สึกดีๆสำหรับคุณที่มีต่อเขายังคงมีอยู่นะคะ อาจจะหมายถึงคือคุณกับคนคนนี้อาจจะจบลงกันไปในแบบที่ว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่หมดรัก แต่มันอาจจะเกิดจากบางปัจจัยที่มันทำให้คุณกับเขารู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้แล้ว การพอนั้นอาจจะดีกว่าการไปต่อก็ได้นะคะ คุณก็เลยเลือกในการที่จะถอยหรือในการที่จะพอ มันก็เลยทำให้ความรักหรือความรู้สึกดีๆที่คุณมีต่อคนคนนี้มันยังอยู่นะคะ แต่ว่ามาพร้อมกับไพ่เจ็ดไม้เท้า ซึ่งมีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะ move on แล้วนะคะ จากความสัมพันธ์นี้ หรือว่าคุณได้ ค้นพบสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการแล้วอาจจะหมายถึงการอยู่คนเดียวการได้ ทำอะไรสักอย่างคนเดียวหรือว่าการได้อยู่กับบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันไม่ใช่ความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปแล้วอะถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามาถามคุณว่าอะไรที่ทำให้คุณแฮปปี้หรือว่ามีความสุขคำตอบของคุณจะไม่ใช่คนคนนี้หรือจะไม่ใช่ความสัมพันธ์นี้อีกแล้วนะคะมันก็เลยทำให้เมื่อคุณได้ พบความสุขของคุณแล้วเนี่ยคุณเลยค่อนข้างที่จะหวงแหนพื้นที่นั้นคุณไม่อยากให้ใครเข้ามากล้ำกรายเข้ามาทำลายหรือว่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหมองหม่นหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจเหมือนเคยนะเพราะฉะนั้นกับคนนี้ที่กลับเข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าความรู้สึกดีๆคุณก็ยังมีให้เขาอยู่แต่คุณก็ค่อนข้างมีกำแพงพอสมควรนะคะกับคนคนนี้ ส่วน energy ของไพ่ของเขาเองนะคะเป็นไพ่ Four of Wands นะคะแล้วก็ไพ่ King of Pentacles เขาดูคิดแล้วก็ตรึกตรองเรื่องนี้มานานมากๆแล้วนะคะอาจจะหมายถึงเขาอาจจะทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามานานมากๆแล้วว่าเขาควรจะทำยังไงดีเขาควรจะกลับมาเขาควรจะพูดคุยอย่างไรเขาควรที่จะ ทำยังไงต่อไปดีกับความสัมพันธ์นี้ตัวคุณเองจะเปิดใจที่จะคุยกับเขาไหมหรืออะไรไหมนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันอยู่ ตลอดเวลานะคะเขาไม่เคยลืมคุณเลย ไม่ว่าตอนนี้เขาจะทำอะไรอยู่หรือเขาจะไปคบใครหรือว่าเขาจะอะไรก็แล้วแต่เขาไม่เคยลืมช่วงเวลาดีๆที่คุณกับเขามีร่วมกันเลยนะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะสำหรับ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำเนาะ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ จะเป็นยังไงอีกคะขอไพ่เพิ่มเติม Chariot นะคะ Three of Pentacles นะคะ Three of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Six of Swords นะคะ มันมีความสองจิตสองใจนะคะ ซึ่งคำว่าสองจิตสองใจคิดว่าน่าจะมาจากชาวธาตุน้ำเองที่สองจิตสองใจไม่รู้ว่าจะยังไง ดีกับความสัมพันธ์นี้ คุณเคยเจ็บมากๆกับคนนี้นะคะเขาเคยทำคุณไว้เจ็บมาก แล้วคุณรู้สึกว่าคุณก็ move on ออกมาแล้ว อืมพอ move on ออกมาได้แล้วตอนนี้มีความสุขแล้วก็เลย ไม่รู้ว่าจะกลับไปทำไมหรือก็อาจจะรู้สึกกังวลว่าถ้ากลับไปแล้วจะเจ็บอีกไหมนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวธาตุน้ำ คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ที่กลับเข้ามา เก้าไม้เท้านะคะห้าถ้วย The Moon จบด้วยไพ่ Strength นะคะ คุณมีกำแพงมากๆเลยกับคนคนนี้นะคะซินมองว่าชาวราศีธาตุน้ำคงไม่กลับไปง่ายเนื่องจากว่าคุณ ยังรู้สึก หรือยังคงจำได้กับความทรงจำที่ไม่ค่อยดีหรือไม่ค่อยน่ารักกับความสัมพันธ์นี้ได้อยู่เลยนะคะ คุณรู้สึกว่าไม่พร้อมอะในการที่จะแบบ กลับไปพูดคุยหรือสานสัมพันธ์กับคนคนนี้เนื่องจากว่าพอคุยกับคนคนนี้แล้วอะ เขา remind ให้คุณ มีความรู้สึกถึงเรื่องที่คุณเคยผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความเศร้าความทุกข์ความขัดแย้งเสียใจเสียดายอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งความผิดหวัง เขาทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นได้ตลอดเวลาในตอนที่แบบคุยกันอะไรเงี้ยคุณก็เลยไม่แน่ใจว่าการจะสานต่อกับคนคนนี้มันคือสิ่งที่ดีสำหรับคุณแล้วจริงๆหรือเปล่า เขาล่ะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเหรอ ฉันมองว่าเขาเนี่ยน่าจะได้ไป อืม น่าจะได้ไป ลองผิดลองถูกกับการใช้ชีวิตมามากมายแล้วนะคะ จนได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วอะ คนที่ อยู่แล้วแฮปปี้ที่สุดหรือสบายใจที่สุดก็เป็นคุณเนี่ยแหละ นะคะ อาจจะได้ไปมีความสัมพันธ์ใหม่หรือว่าลองไปเดทลองไปคุยกับใครมากมายแล้วอาจจะได้ไปค้นพบ จริงๆนะคะว่าจริงๆแล้วอะความสัมพันธ์ที่มีกับคุณอะมันก็ดีอยู่แล้วหรืออาจจะหมายถึง ในช่วงเวลาที่คุณอยู่กับเขาว่าคุณดีกับเขามากๆเลยนะคุณแบบทำให้เขามีความสุขมากๆเลยนะคะมันออกเป็น energy ไปทางแนวนั้น คุณก็คุยไปแต่คุณไม่มอง เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ในอนาคตเลยนะคะ ถามว่าเขาจะ action อะไร เขาดู พยายามนะในการที่จะเข้าหาคุณหรือในการที่จะคุยกับคุณยิ่งเขาเห็นคุณเงียบเขาก็ยิ่งใจเสียนะคะแต่เห็นว่าเขาก็จะยังพยายามอยู่เพราะว่านี่คือหนทางเดียวที่จะทำให้เขาอะยังสามารถที่จะพูดคุยกับคุณได้ค่ะ นะคะ เขาอาจจะได้ไป รับกรรมหรือว่ารับผลที่เขาทำแล้วถ้าในอดีตนะเขาเคยมีความคิดอะไรแบบแปลกๆหรือว่ามีความเชื่อความอะไรบางอย่างเหมือนเขาได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาเชื่อแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ดีอย่างนั้นจริงๆอะการที่เรากับเขาอยู่ด้วยกันในอดีตอะสำหรับเขามันก็คือดีอยู่แล้วนะคะ อ่ะขอดูเอาคำหน่อยของธาตุน้ำนะคะสองสัปดาห์ตรงนี้ หนึ่งดาบนะคะ Empress นะคะหนึ่งเหรียญ King of Swords ธาตุน้ำ อยู่ในจุดที่รักตัวเองมากๆจริงๆนะคะ คุณจะไม่ยอมให้อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่คู่ควรกับคุณเนี่ยได้เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างเด็ดขาด คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขดีอยู่แล้วกับตัวเองในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม คุณอาจจะ ได้ไปลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันอาจจะเพิ่มทำให้คุณมีความรู้สึกว่าแบบ มันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของคุณ หรืออาจจะหมายถึงคุณปรับเปลี่ยนมุมมองรักตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นอะนะคะ เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตมากๆ คุณไม่สนใจว่าในคนในอดีตอะเขาจะเคยดีหรือคุณจะเคยรักมากแค่ไหน คุณสนใจว่าปัจจุบันนะเขาดีพอแล้วหรือยัง ถ้าเขายังไม่ได้แสดงออก ไม่ได้โชว์ให้คุณเห็นว่าเขาดีพอ เขาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เขาจะไม่ได้ทำให้คุณเสียใจหรือทำให้คุณสงสัยอีก ถ้าเขาไม่ได้ทำให้ได้แบบนั้นอะฉันมองว่าธาตุน้ำอะไม่น่าจะรับคนคนนี้กลับเข้ามาแล้ว เพราะคุณอยู่ในจุดที่ดีมากๆแล้วของชีวิตนะคะ เต็มไปด้วยความสุข ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คือตอนนี้คุณมีความสุขดีอยู่แล้ว เขาไม่กลับมา คุณก็มีความสุขดีอยู่แล้ว คุณได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงกับตัวคุณเองแล้ว เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาคุณระมัดระวังมากๆ แล้วก็ยังย้ำคำเดิมนะคะ ว่าถ้าคนคนนี้เขาไม่สามารถในการที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ ว่าเขาต้องการคุณจริงๆ และเขาจะดีกับคุณจริงๆ ธาตุน้ำไม่ น่าจะให้โอกาสเขาแล้วนะคะ อันละค่ะสำหรับของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ ขอแอบดูสิเขาจะทำได้หรือเปล่า ในสองสัปดาห์ตรงนี้เขาจะแบบทำให้คุณ เปิดใจได้ไหมนะคะ เพราะว่าธาตุน้ำค่อนข้างจะแบบ อือหือ คุณจะเห็นถึงความพยายามนะ เห็นถึงความพยายามของเขา แต่คุณจะไม่ด่วนตัดสินใจหรอก คุณดูไม่ค่อยใส่ใจเขาด้วยซ้ำในบางครั้งนะคะ ธาตุน้ำดูกลายเป็นคนที่รักตัวเองมากๆแล้วจริงๆนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ